สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนร่วมโครงการดีๆนะคะ เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเลย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย อันนี้ก็เป็นโครงการที่จะ recycle plastic นะคะ เราแค่เก็บรวบรวมแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์โดยไม่ต้องเสียค่าไปรษณีย์ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง
โครงการดีๆที่เรากำลังจะเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็คือเป็นโครงการของ Greenroad นะคะ โดยการที่เราจะรับบริจาคขยะพลาสติก รีไซเคิล เอาไปทำถนนให้กับโรงเรียนเด็กพิเศษที่หัวหินค่ะ ถ้าตามสุภาษิตไทยก็ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเนอะกำจัดขยะพลาสติกและยังสร้างถนนให้น้องๆด้วย โครงการนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างเพจอีจัน Greenroad แล้วก็ 7-Eleven นะคะที่ทำร่วมกัน บุคคลสำคัญสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็คือผู้ก่อตั้ง Greenroad นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เวชสวรรค์ล่ากาศ หรือดร.เป้านะคะ ซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องของถนนรีไซเคิลจากพลาสติกเนี่ยมาเป็น 10-10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีทำ upcycle เป็นบล็อกแมวด้วย ถ้าใครสนใจสนับสนุนก็เข้าไปดูที่เพจของ Greenroad ได้เลยค่ะ สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ ฟังดูเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากเลย อยากเข้าร่วมแล้วจะต้องทำยังไงบ้าง คราวนี้ก็เรามาดูพลาสติกที่เขารับกันนะคะ ว่าจะรีไซเคิลแบบไหนได้บ้าง ชนิดที่1นะคะ ก็คือถุงพลาสติกประเภทที่ยืดได้ เราสามารถเอานิ้วโป้งเนี่ยไปดันดูนะคะ ว่ามันยืดได้ไหม ถ้ายืดได้เนี่ยเข้าข่ายหมดเลย ที่บ้านจะมีถุงขนมปังเยอะสุดค่ะ ประเภทที่2นะคะ ขยะพลาสติกประเภทบรรจุภัณฑ์หรือห่อสิ่งของที่เขาเอามาแรปห่อขวดน้ำ ขวดกระป๋องน้ำอัดลม กล่องนมได้หมดเลยค่ะ สำหรับสายช็อปออนไลน์นะคะ พวกซองพลาสติกที่เขาส่งมานั่นก็ได้ค่ะ ขยะพลาสติกประเภทต่อไปนะคะ ทุกคนใช้เยอะมากก็คือเกี่ยวกับน้ำดื่ม เครื่องดื่มนะคะ รับหมดนะคะ พวกแก้วชานมไข่มุก แก้วกาแฟหลอดดูด หรือว่าฝาขวดมาได้หมดเลยค่ะ ประเภทถัดไปนะคะ ขยะพลาสติกประเภทแบบถุงวิบวับ ขนมกรุบกรอบ หรือว่าถุงอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ เก็บไว้ให้หมดอย่าให้กระเด็นไปค่ะ พวกถุงอาหารสัตว์หมาแมว แล้วก็ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะคะ ประเภทสุดท้ายนะคะ ขยะพลาสติกแบบหลอดบีบนะคะ ไม่ว่าจะครีมทาผิว ครีมล้างหน้า ยาสีฟัน อย่าได้ทิ้งลงถังขยะเชียวของมีประโยชน์ทั้งนั้น ส่งมาบริจาคทำบุญกันค่ะ ถ้าเราเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำค่ะ เริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ที่เราจะมาร่วมทำบุญด้วยกัน ถ้าเกิดสนใจเข้าร่วมต้องทำยังไงต่อไปบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็เก็บรวบรวมขยะพลาสติกที่เราใช้แล้วเป็น 5 กลุ่มตามที่ได้เล่าไปแล้วนะคะ แยกเป็นก้อนๆเอาไว้เพราะแต่ละประเภทเนี่ยจะรีไซเคิลไม่เหมือนกันเนาะขั้นตอนสำหรับขยะพลาสติกบางประเภทอาจจะเปียกหรือว่ามีความมันนะคะ เราอาจจะล้างสักนิดนึงแล้วก็ผึ่งให้แห้งเพื่อให้มันไม่เป็นเชื้อราและไม่มีมดตอนที่เราเก็บรวบรวม ดังนั้นถ้าเป็นขวดน้ำหวานก็ล้างนิดๆนะคะ แล้วก็ผึ่งค่ะ เคล็ดไม่ลับนะคะ ก่อนที่เราจะส่งเนี่ยเราจะต้องบีบอัด ตัวพลาสติกเนี้ยให้แบนเลย ซึ่งเราสามารถเหยียบได้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่ของการขนส่งค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ส่งเป็นขวดน้ำพลาสติกเยอะๆนะคะ อันนี้จะประหยัดพื้นที่มากๆเลย รวมถึงพลาสติกแบบอื่นนะคะ ที่เป็นแบบยืดเราก็สามารถกดอัดได้ด้วยค่ะ การจัดแพ็คหมวดพลาสติกต่างๆนะคะ ก็คือเราแยกตามประเภท 5 ประเภทที่เราเล่าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่กล่องรวมไปได้ค่ะ พอไปถึงที่ Greenroad เขาจะได้แยกหมวดหมู่ได้รวดเร็วเลย เอาไป recycle upcycle กันค่ะ แล้วเราจะต้องส่งไป Greenroad ยังไงใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็มาดูกันว่าเราต้องจัดส่งไปที่อยู่ไหนนะ เราจะหน้าซองตามนี้เลยนะคะ พลาสติกสร้างถนนให้โรงเรียนเด็กพิเศษหัวหิน โครงการ Greenroad 148/3 หมู่ที่ 19 ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน 51000 พร้อมระบุเบอร์โทรศัพท์ของ Greenroad ด้วยนะคะ อันนี้ส่งได้ฟรีเลย ต้องขอบคุณไปรษณีย์ไทยนะคะที่เข้าร่วมโครงการ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทุกคนทั่วประเทศเนี่ยที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการจะติดเลยว่าเอ๊ะแล้วฉันจะส่งไปยังไง อันนี้ทุกคนจัดไปเลยนะคะ มีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ แต่ละกล่องที่เราจะส่งเนี่ยขอน้ำหนักไม่เกิน 5 กิโลกรัมต่อกล่องเนาะ แล้วก็สามารถจะส่งได้ถึง 31 มกราคม 2565 นะคะ ฟรีๆไปเลยค่าส่งไปร่วมทำบุญกันค่ะ จบแล้วนะคะคลิปสำหรับวันนี้ที่จะสามารถช่วยลดขยะพลาสติก แล้วก็ทำบุญไปได้พร้อมๆกัน คนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดต่างๆ ที่โครงการพลาสติกเก่าๆเนี่ยบอกว่าร่วมโครงการไม่ได้เพราะไม่รู้จะไปส่งที่ไหน อันนี้ส่งฟรีด้วย อย่าลืมมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ